แอฟ ทักษอรเอ่ยปากถึงพ่อของลูก ขอบคุณอดีตสามีไม่พาลูกเจอรักใหม่ แอฟ ทักษอรเอ่ยปากถึงพ่อของลูกสงกรานต์ขอบคุณยังแคร์ความรู้สึกลูกสาวยังเด็ก นักแสดงสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ คุณแม่คนสวยได้ให้สัมภาษณ์ถึงโมเมนต์น่ารักน่ารักกับลูกสาวน้องปีใหม่ พร้อมทั้งถามถึงเรื่องที่อดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์มีความคิดอยากแต่งงานอีกครั้งกับแมท ภีรนีย์หลังๆปีใหม่เขาดูเป็นสาวหวานบ่อยขึ้น เป็นวาระโอกาสค่ะ เพราะว่าในชีวิตประจำวันเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะ ปกติเขาคึกคักมาก แต่ว่าถ้าเป็นวาระโอกาสก็จะเป็นไปตามวาระโอกาสค่ะ วันแม่ปีนี้คาดหวังอะไรขนาดไหน พูดง่ายๆนะลูกนะ ให้แม่พูดน้อยลงแค่นั้นก็พอแล้ว ความจริงก็คือหนูเป็นเด็กดีอยู่แล้ว ทุกวันนี้เรามีความสุขกันอยู่แล้ว ราบรื่นดี ทุกวันนี้แอฟมีความสุขมากๆอยู่แล้ว สิ่งต่างๆที่น้องเปลี่ยนไปตามพัฒนาการตามระบบ เช่นเดี๋ยวนี้มีข้อโต้เถียง และมีเหตุผลของตัวเองมากขึ้น แม่ก็ต้องพูดมากขึ้น ซึ่งเอาง่ายๆ เหมือนเราก็ต้องพูดยากขึ้นค่ะ ต้องอธิบายเยอะ แต่ว่าเรื่องนี้เราแม่ลูกจะต้องผ่านมันไปด้วยกันค่ะ ก่อนหน้านี้สงกรานต์ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องแมทว่ามองไปถึงเรื่องแต่งงาน หลายคนห่วงความรู้สึกเรา ขอบคุณที่เป็นห่วงความรู้สึกค่ะ แค่นั้นตอบอะไรไม่ได้ ล่าสุดสงกรานต์ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ตัวเขาก็ยังไม่กล้าพาน้องไปเจอแมท เพราะเกรงใจแอฟ ตัวเราเองสะดวกไหมถ้าเขาจะเจอกัน อันนี้คือสิ่งที่คุณสงกรานต์พูดใช่ไหมคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดี สิ่งหนึ่งที่คุณพ่อจะนึกถึงความรู้สึกลูก ขอบคุณเขามากๆ แสดงว่าเขาแคร์ความรู้สึกลูก อึดอัดไหม เวลามีข่าวถึงฝ่ายนู้น คนก็ต้องพุ่งมาถามที่เราตลอด จริงๆ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้ว เพราะภาพมันก็ชัดเจน ทุกวันนี้มีความสุขมากกับลูกแล้วก็งาน เพราะตอนนี้เรามีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตหลายอย่าง ได้เห็นข่าวไหม เห็นบ้าง ทุกวันนี้ก็ทำงานทุกวัน และออกมาเจอผู้คนมากมาย ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะไม่ทราบข่าวหรืออะไร แต่แอฟไม่มีความเห็นค่ะ อย่างที่บอก ตอนนี้อยู่ในสถานะคุณพ่อคุณแม่ที่ดีของปีใหม่ แล้วแต่ชีวิตใครชีวิตมัน หมายถึงว่าเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้ว เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปออกความเห็นใดๆ มีข่าวว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งอยู่ เราจะต้องโทรเช็คตลอด เวลาน้องปีใหม่ไปหาคุณพ่อหรือคุณปู่ ไม่ต้องโทรเช็คค่ะ เพราะปีใหม่อยู่กับพี่เปิ้ลตลอดเวลา พี่เปิ้ลเลขาดูแลให้ตลอด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราถามคือไปทำอะไรที่ไหนไม่ใช่ตลอดเวลา แค่เป็นห่วงเท่านั้นเอง ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ถาม เพราะไปกับพี่เปิ้ล เราไว้ใจพี่เปิ้ลอยู่แล้วในการดูแลไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน กิจกรรมอะไร พี่เปิ้ลก็ดูแลน้องดีที่สุด